ทำยังไงให้เวลาสวดมนต์ เราถึงจะมีสมาธิอยู่กับหลวงปู่หลวงตาให้นานขึ้นให้ได้มากๆขึ้นนะครับ
เราอยู่นานแค่ไหนอ่ะ เราสวดนานแค่ไหนอ่ะ คำว่าสวดนานอ่ะยี่สิบสี่ชั่วโมงอ่ะ เราสวดได้กี่ชั่วโมงอ่ะ
ครับ
ไม่ใช่นั่งสวดนะเดินไปเดินมานี่แหละ เดินไปเดินมานี่แหละยืนเดินนั่งนอนกินข้าวอาบน้ำก่อนนอนตื่นนอนนี่คือฝึกกรรมฐานจริงๆไม่ฝึกไม่ใช่ฝึกกรรมฐานแล้วก็จะมานั่ง เวลานั่งแล้วค่อยฝึก ไม่ใช่นั่งกรรมฐานนะ
ครับ
หลอกตัวเองนั่นน่ะ เวลาคนมาก็นั่งหลับตา เวลาคนไปก็ลืมตาแล้วกรรมฐานคือกรรมคือการกระทำฐานคือจิตคือฝึกจิตตลอดเวลาที่ยังเวียนว่ายตายเกิดที่ยังเกิดมีลมหายใจเนี่ย ตายแล้วฝึกไม่ได้
อืม อ่า
ส่วนใหญ่มนุษย์ในยุคนี้มันวัตถุมันเจริญสังเกตดีนะคนฝึกกรรมฐานมานานนะ วัตถุเจริญเข้าใจไหม สร้างวัตถุติดวัตถุ ติดจริงๆ ติดทั้งวันทั้งคืนบางคน ใช่ไหม ยาก เวลาเรียนก็เรียนวัตถุนะ อ่าน แล้วก็ฟัง คุณอ่านธรรมะคุณฟังธรรมะ แล้วกลับไม่กลับมาพิจารณาคุณจะไม่ได้ธรรมะเลย
ครับ
ถ้าคุณสวดมนต์เนี่ยคุณได้ธรรมะเลย เหมือนครูบาอาจารย์เขาอยู่ป่านะเขาเอาหนังสือไปไหม ไม่เอาไป ถึงท่านอยู่ในวัดอยู่ในวัดใหญ่ๆท่านฝึกกรรมฐานท่านก็ไม่อ่านหนังสือ
อืม ครับ
ท่านฝึกจิตโดยตรง เพราะจิตคือตัวเราไง ที่จะต้องมันเวียนว่ายตายเกิดเนี่ย ทุกวันมันเถียงกันเถียงกันไปเถียงกันมาเพราะไม่รู้ ถ้าคนรู้จริงๆอ่ะเขาไม่จะไม่เถียงกัน หลวงพ่อท่านถึงบอกว่าเองจะไปว่าใครจะไปเถียงกับใคร
ครับ
เองอยู่ในฐานเนี่ย คือมันทำยากที่สุดเลย เพราะเองต้องเตรียมตัวตาย เองตายแล้วจะไปไหนจะเกิดหรือไม่เกิด
อืม
มันอยู่ที่กำลังใจท่านบอก
ครับ
กำลังใจเราเนี่ย ทุกคนถ้าฝึกมีกำลังใจอ่ะ ถ้าฝึกจริงๆอ่ะไม่ยุ่งกับอะไรเลย อย่างที่ถ้ามึงหน้าน่ะกินนอนสวดมนต์ ถ้าคุณทำได้อ่ะคุณจะเกิดไม่เกิดเรื่องเล็กเลย ใครจะยังไงคุณไม่สนใจสนใจตัวเราเองเนี่ย สนใจตัวเนี่ย
ครับ
อารมณ์เสียอารมณ์อะไรต้องเปลี่ยนนะเปลี่ยนอารมณ์